Bass in your face.
เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับก็มีประกาศมาแล้วนะจากทางเพจหลักเนาะเพจ Summoners War นะครับก็เกี่ยวกับการในส่วนของ ระบบอัปเกรด monster นะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในวันที่ 30 ที่ผ่านมานี้เนาะก็หลายๆคนนะตั้งแต่ที่ผมทำคลิปไปเมื่อคืนเนาะแล้วก็เพื่อนๆหลายคนที่ถามมากันค่อนข้างเยอะมากนะในส่วนของการวิวัฒนาการ monster นะครับ อันนี้ทางตัวเกมเขาก็มีปรับให้เนาะแล้วนะครับในส่วนของการปรับเนี่ยนะเพื่อนๆนะก็จะเริ่มนะครับก็จะกำหนดการเริ่มคืนค่าวันที่1กรกฎาคมนะก็คือเมื่อคุณนะครับวิวัฒนาการ monster นะคุณจะได้หิน mana แล้วก็ monster วัตถุดิบคืนจำนวนเท่ากับที่นะจำนวนแตกต่างเท่ากับที่ใช้ไปเนาะแล้วก็หน่วยเงินก็จะจ่ายให้นะ มาทางกล่องข้อความเนาะส่วน monster นะที่ใช้ไปก็จะมาในรูปแบบของ Rainbow Mon 3ดาวแทนนะครับ อันนี้เขาจะทำให้นะครับหลังอัปเดตเนาะนะครับจะมีอัปเดตเล็กๆมานะ ของผมก็ยังไม่เข้ามานะผมเพิ่งทำไปนะวันนี้นะครับทีนี้เขามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะในส่วนของรายละเอียดนะครับอันนี้ก็มีการแจ้งประกาศมาทุกคนในตัวเกมนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะสำหรับใครที่จะทำช่วงนี้ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เลยใครที่จะทำช่วงนี้เนาะแล้วมันเลือกลำบากก็อย่าเพิ่งทำเดี๋ยวรอหลังแก้เพราะว่าบางทีเนี่ยผมเข้าใจนะว่าถึงเขาจะชดเชยก็จริงแต่บางคนเนี่ยนะครับ monster 3ดาวแบบหายไปเลยตัว up skill ตัวฟิวชั่นอะไรพวกนี้เนาะก็เดี๋ยวรอก็ได้นะเดี๋ยวมาดูการปรับนะครับ อันนี้ก็คือก่อนนะในส่วนของเกรดของเป้าหมายนะในส่วนของการวิวัฒนาการนะเขาจะมี 1-2 ดาวเนาะนะครับก็ใช้นะ 1,600 ตัวนะ1ดาวนะถ้าเป็น 2-3 ดาวนะครับก็ใช้ 13,600 ตัว นะอันนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆเนาะทีนี้นะครับหลังเนี่ยเขาจะปรับให้ทุกคนนะตรงนี้ตารางเนี่ยอาจจะดูอะไรยังงงอยู่เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูข้างล่างตรงนี้ดีกว่าน่าจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะแต้มนะครับจำนวนการวิวัฒนาการเนาะ1-2 ดาวเนี่ยได้5แต้มใช่ไหมหลังเนี่ยนะครับหลังเนี่ยก็จะเป็น3แต้มเนาะแล้วก็2-3 ดาว30แต้มก็จะเหลือ12นะครับ3-4 ดาว180แต้มก็จะเหลือ64แล้วก็4-5 ดาว1080เหลือ320นะครับและ5-6 ดาวใช้ 6,480 เหลือ 2,000 เวียนนี้ปรับให้เยอะมากเลยนะ ก็ขอบคุณนะตัวเกมที่รับฟังนะแล้วก็เข้าใจผู้เล่นใหม่นะครับทีนี้ในส่วนของ การวิวัฒนาการเนาะก็จะมีในส่วนของ1ดาวใช่ไหม จากเมื่อก่อน monster ทั่วไปเนาะ2ดาว6ตัวนะครับ rainbow 24เนาะก็อันนี้ก็จะเป็น4ตัวแล้วก็ rainbow 8เนาะ3ดาว36ตัวนะครับ108เหลือ16กับ32โหเยอะมากเลยนะแล้วก็216 432เหลือ80กับ160นะครับ5ดาว1296นะอันนี้เหลือ400นะครับ rainbow 1296อันนี้เหลือ400เหมือนกันถือว่าปรับให้เยอะมากนะทุกคนนะแล้วก็นี่ในส่วนของการคืนนะครับกำหนดคืนคือวันที่1เนาะเมื่อคุณวิวัฒนาการคุณจะได้รับหิน mana คืนตามจำนวนนะครับตาม ส่วนแตกต่างในการวิวัฒนาการเนาะในปัจจุบันแล้วก็ค่าที่ถูกปรับใหม่เนาะในสัปดาห์หน้านะครับหน่วยเงินก็จะจ่ายถูกคืนเนี่ยเห็นไหมก็จะมาในรูปแบบของจ่ายมาทางกล่องข้อความแล้วก็ได้เป็น rainbow 3ดาวคืนไปเนาะนะครับ ก็จะยังดำเนินการจนนะประกาศมันจะมี อัปเดตฉุกเฉินเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเขาคงทยอยคืนนี่แหละนะครับผมตามลำดับนะเพื่อนๆนะก็สบายใจได้นะตัวเกมนะครับบอกแล้วเป็นเกมดีที่เรารักนะครับเราเห็นอันไหนไม่โอเคแล้วเราก็ช่วยกันนะส่งเรื่องไปนะครับก็จะทำการคืนมาให้ทีนี้นะเดี๋ยวผมมีเก็บเล็กเก็บน้อยมาฝากนิดนึงนะสำหรับใครที่นะครับ ต้องการทำกิจกรรมนี้แล้ว scroll ส้มมันก็มีนะแต่ว่าคุณต้องมี scroll ขาวนะ คือตรงนี้ผมสามารถปั๊มแต้มครบหมดแล้วนะซึ่งผมไม่ได้มี scroll อะไรเลยเท่าไหร่เลยทุกคน ก็จะมีบอกอยู่ว่า summon นะ monster นะครับ3ดาวและ1แต้มเนาะเนี่ยนะครับสำคัญมากคือไอ้ตรงเนี้ยผม ไม่ค่อยได้กับเขาหรอก พอเรา summon ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะได้อสุราตรงนี้เราได้10แต้มทุกคนก็สุ่มมาผมได้ธาตุลมนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมก็มาถลุงนะ scroll <laughs> ผมมาถลุง scroll ขาวตรงนี้นะ scroll ขาวผมมีอยู่17,000นะเนี่ยผมเหลือ11,000เนี่ยผมเปิดไว้เงี้ยทุกคนเนี่ยผ่าทุกรอบยังไงก็ได้แต้มอยู่แล้วนะเห็นไหม นะครับ เปิดอย่างเงี้ยเปิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะแล้วเดี๋ยวหลังอัพ patch เนี่ยผมน่าจะปั้นตัวเพิ่มนะตอนนี้ผมก็ปั้นมาแล้วนะแต่ผมไปลอง rune มาเมื่อสักครู่รู้สึกว่ามันยังเบาอยู่นะสำหรับเจ้าอุตสานะดูดิคนโคตรเท่เลยนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วกันนะสำหรับเจ้าอุตสานะก็ปั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหา rune กับ combo ที่โอเค บอกเลยว่ายังไม่โดนใจเท่าไหร่นะสำหรับใครจะปั้นตามก็อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเดี๋ยวรอผมรีวิวก่อนแล้วก็ลองดูนะว่าไอสิ่งที่ผมรีวิวไปเพื่อนๆชอบหรือเปล่าเนาะถ้าเกิดไม่ชอบก็อาจจะไปทำตัวอื่นนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้BLUECHANELด้วยนะครับผม